สำหรับใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับปัญหา หรือภาวะวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกดดัน ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที มีแต่ปัญหาและอุปสรรคเข้ามา ยอดขายตก ค้าขายไม่ดี ความรักไม่สมหวัง อกหัก เจอแต่คนไม่จริงใจ เข้ามาหลอกลวง หรือแม้แต่การเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเป็นหายหาย โรคเวรโรคกรรมที่หาสาเหตุไม่ได้ ก่อนจะไปฟังคลิปนี้ ขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คุณผู้ฟังคะ เมื่อเรามีเรื่องไม่สบายใจ หรือมีปัญหาอะไรก็ตาม ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สิ่งที่ทุกคนมักจะนึกถึงเป็นอันดับต้นๆ ก็คือการหันหน้าเข้าหาธรรมะ หันหน้าเข้าวัดทำบุญ สนทนาธรรม ปฏิบัติธรรม หรืออะไรก็ตาม ที่ทำให้จิตใจนิ่งสงบ มีที่ยึดเหนี่ยว หรือผ่อนคลายความเครียด ความกังวลใจต่างๆ ลงไปได้ พระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ บทสวดนี้จะช่วยเสริมดวง เปิดดวงชะตา สามารถช่วยพลิกชีวิตให้พบเจอทางออก ทางสว่าง และช่วยให้ความมัวหมอง หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ บรรเทาเบาบางลงได้ การสวดคาถาเปิดดวงชะตา หรือคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี้ จะสวดให้ได้ผลดีนั้น ผู้สวดควรทำทาน รักษาศีล ศรัทธาในพระรัตนตรัย และสวดอย่างมีสมาธิ ตั้งใจในทุกคำที่สวด พุทธังล้างทุกข์ ธัมมังล้างโศก สังฆังล้างโรค นะโมพุทธายะ นะ คือพระพุทธเจ้ากุกัสสันโธ องค์แรกในภัททกัปนี้ โม คือพระพุทธเจ้าโกนาคม องค์ต่อมา พุทธ คือพระพุทธเจ้ากัสสปะ องค์ถัดมา ทา คือพระพุทธเจ้าพระสมณโคดม องค์ปัจจุบัน ยะ คือพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร ในอนาคตการข้างหน้า การสวดคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เป็นสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ การบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ ให้ว่าพระคาถานี้อย่างน้อยสามจบ และควรหมั่นสวดเป็นประจำทุกวัน ยิ่งหลายจบยิ่งดี หากท่องพระคาถานี้เป็นประจำ จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับชีวิต พลิกร้ายกลายเป็นดี โดยไม่ต้องพึ่งดวงชะตา คุณผู้ฟังคะ ตามคำกล่าวของพระเกจิโบราณ ยอดพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้ มีอานุภาพยิ่งใหญ่มาก เหนือพระคาถาใดๆ ผู้ที่หมั่นสวดอยู่เสมอ จะเป็นมงคลแก่ชีวิตตนเองและสถานที่นั้นๆ ป้องกันภัยอันตราย ปัสเสนียดจันไร คุณไสยมนต์ดำไม่อาจกล้ำกลาย เสริมสิริมงคล เมตตามหานิยม มีพุทธคุณครอบจักรวาลทั้งปวง ท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ ส่งต่อเป็นธรรมทาน ให้แก่ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ช่องมานีชาแนล หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอความสุข ความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ